สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับรวมถึงหวยรัฐบาลไทยนะครับวันนี้วันที่หนึ่งนะครับ ทั้งลาวทั้งฮานอยทั้งรัฐบาลไทยนะครับวันนี้ สามประเทศเลยนะครับวันนี้นะครับมาลุ้นกันยาวๆนะครับ <coughs> แต่วันนี้เรามาคำนวณ หวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนา หนึ่งมิถุนายนนะครับ ย้ำเลยย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับ สูตรสองตัวตรง ไปกับ บนล่างนะครับ ผมคำนวณไว้แล้วนะครับนอยละสองสูตรนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับผม มาดูที่ <coughs> นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษก็จะมี เก้าสี่ สี่เก้า สามแปด แปดสาม เด่นเก้าวิ่งแปด นอยปกติ นอยปกติก็จะมีนะครับ สี่สอง สองสี่ หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เด่นสี่วิ่งเจ็ด นอย วี ไอ พี นอย วี พี ก็จะมีนะครับ สองหนึ่ง หนึ่งสอง ศูนย์สอง สองศูนย์ เด่นศูนย์วิ่งสอง ประมาณนี้นะครับย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละหน่อยนะครับ วันก็ออกตรงๆนะบางวันก็ออกสับกันนะครับ วันนี้ลุ้นกันยาวๆนะครับทั้งหวยลาว หวยรัฐบาลไทยด้วยนะครับวันที่หนึ่งนะครับ สามประเทศนะครับวันนี้ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ